เจอกันอีกแล้วทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่ามดแดงต่างต้นมาปล่อยรวมกันจะเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์จะออกมายังไง จากที่เราเอารังใหม่มาปล่อยเมื่อกี้นะผ่านมาประมาณ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ นาทีนะทุกคนนะผลลัพธ์ที่ได้คือ มันมาโจมตีรังเก่าทุกคนดูเลยเนี่ยมันมาโจมตีรังเก่าเนี่ยกำลังขนขนลูกอ่อนออกเลยในรังเก่าเนี่ยขนออกเพียบเลยเนี่ยนี่คือข้อเสียของการที่เอามดมดมดแดงคนละต้นมานะทุกคนนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่คือข้อเสียมดแดงกำลังย้ายไข่แล้วเพราะว่ามันพวกที่มาใหม่นี้มันเยอะกว่าไงคอยดูก่อนคอยดูว่ามันจะเอาไปไหน ถ้ามันเอามารังใหม่เนี่ยก็แสดงว่า มันจะเอามารังรังที่มีแม่เป้ง ไอ้พวกนี้เนี่ยไข่แม่เป้งเนี่ยกำลังเป็นตัวตัวใหญ่เลยเนี่ยไข่แม่เป้งเนี่ย
ไข่ไม่เป้งไข่ใหญ่เหรอ
เออไข่นางพญาลูก
แต่ว่าไข่อันเล็กๆคือไข่ลูกน้อง
เอาละคอกไหน
หูยมันแต่มันเยอะจริงเหรอ
คอกไหนอยู่ได้คอกนั้นเก่งอะ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะสำหรับการที่เอามดแดงคนละต้นมาใส่กันนะฮะคือรังเดิมเขาจะอยู่ขวดนี้แต่ปริมาณมันน้อยแล้วทีนี้ เราเลยอยากจะลองดูว่าเออถ้าเอาต้นใหม่มาใส่ปริมาณเพิ่มนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะฮะเราเอาต้นใหม่มาใส่ที่ขวดนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมันออกมาหากันเองแล้วมันมาบุกโจมตีรังเก่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมทั้งๆที่รังเก่ากำลังขึ้นใยสร้างใยไว้เต็มเลย มันเข้ามาบุกเนี่ยมันเข้ามาบุกแล้วก็มีการคาบไข่แต่เราไม่ยังไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่คาบไข่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นรังใหม่หรือว่ารังเก่าที่คาบไข่ออกมาคาบไข่ออกมาจากขวดจนหมดเลยกำลังจะมีไข่อยู่ในขวดนี้ นี่คือผลลัพธ์ของการเอามดแดงคนละต้นมามีการกัดกันนะทุกคนนะอ่าสรุปว่ามีการกัดกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มันมีการโจมตีกันนะมันเหมือนกับว่ามันแย่งไข่กันนะ ไอ้ชุดใหม่มาเนี่ยมันจะแย่งเอาไข่ของชุดเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย โอ้โหบรรยากาศสดๆคือมันจะเอามารวมกันไม่ได้แต่ถ้าจะเอามารวมกันเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่ตอนแรกรู้เลยแบบเนี้ยเราต้องเอารังหลายๆต้นมารวมกันแล้วก็มัดใส่กระสอบเดียวกันไว้ก่อนแล้วอาจจะให้อาหารในนั้นอาจจะฉีดน้ำหวานให้ก่อนมันถึงจะรวมกันได้คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นรังใหม่หรือรังเก่าที่คาบไข่ออกมาเนี่ยคาบไข่ออกมาหมดเกลี้ยงเลยแล้วดูผลลัพธ์นะฮะของการเอามดแดงคนละคนละต้นมารวมกันนะฮะมันจะเป็นคนละหมู่ประมาณนี้คนละคนละพวกประมาณนี้ แต่ก็พอสังเกตได้ว่าน่าจะเป็นมดแดงกลุ่มเก่าที่ป้องกันไข่ตัวเองแล้วก็เอาไข่ตัวเองออกมาเกาะกลุ่มกันอยู่ข้างนอกแบบนี้โดยการยอมแพ้มดแดงกลุ่มใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ นี่คือความรู้เกี่ยวกับมดแดงต่างต้นนะฮะเอามารวมกันต่างเวลาจะมี ผลลัพธ์แบบนี้นะทุกคนนะนี่คือข้อเสียที่เห็นแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนนะครับตอนนี้ว่ามดแดงคนละต้นไม่สามารถเอามารวมกันได้ถ้าไม่มีวิธี ทำให้มันอยู่รวมกันได้ก่อนที่จะเอามาปล่อยนะฮะ คือเดิมทีผมปล่อยมาก่อนแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะหลังหลังเดิมที่อยู่ที่นี่แต่ปริมาณมันน้อยมากนะครับเพราะว่าผมได้มารังเล็กๆเองก็เลยจะเอามาเพิ่มวันนี้ พอเอามาเพิ่มแล้วผลลัพธ์ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆอ่ะมันมีวิธีปล่อยอยู่ คือถ้าเราเอามารวมกันในหลายต้นเนี่ยเราเอามารวมกันเลยตั้งแต่แรกแล้วก็
อ๋อเฮ็ดเป็นปุ่มไว้นี่เหรอ
แล้วก็เอาเอาน้ำตาลฉีดให้มันนะครับ มันมันจะอยู่รวมกันได้เองนะครับมันมีวิธีทำอยู่ แต่ตอนนี้คือมันมาคนคนละเวลามันมาคนละวันกันนะฮะก็เลยปล่อยใส่กันดูเพื่อหาคำตอบแบบนี้นี่เองนะครับนี่และเราก็ได้คำตอบออกมาว่าเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ก็คือมดรังเดิมนะครับ ออกมาอยู่ข้างนอกออกมาอยู่นอกรังเดิมแบบนี้นะทุกคนนะก็คือว่าคล้ายๆกับว่าเขาโดนไล่ออกมานะครับเขาก็มาเกาะตัวพร้อมกับไข่อยู่อย่างนี้นะทุกคนนะเขาก็จะมารวมตัวอยู่อย่างนี้ แต่ผมดูว่าน่าจะหล่นอีกไม่นานก็คงหล่นแล้วเนี่ย
โหขนาดนั้นไม่ลงก็แปลกเลย
นี่คือวงจรชีวิตมดแดงนะครับ การเอารวมกันต้องมีวิธีทำให้มันอยู่ร่วมกันได้ก่อนนะฮะการที่เอามดมดแดงในหลายต้นมารวมกันเนี่ยต้องผ่านกรรมวิธีให้มันอยู่ร่วมกันได้ก่อน แล้วก็เอามาปล่อยนะครับผมที่เอามาปล่อยแบบนี้ก็คือว่าเดิมทีผมเอามาปล่อยแล้วหนึ่งรังมันปล่อยแล้วมันน้อยปริมาณตัวมันน้อยก็เลยเอามาเพิ่มวันนี้นะฮะก็คือมาคนละช่วงจังหวะกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นอย่างที่เห็นโดนไล่ตะเพิดออกมานะครับเขามาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะฮะเขาจะกลับเข้าไปในรังเดิมได้ไหมนะฮะนี่คือรังใหม่นะฮะที่เอามาวันนี้นะฮะบทสรุปที่ได้นะครับมดแดงคนละต้นห้ามนำมาปล่อยร่วมกันต่างเวลาโดยเด็ดขาดนะฮะถ้าจะนำมาปล่อยร่วมกันก็คือเราต้องทำให้เขามาอยู่ร่วมกันได้เสียก่อน หรือผ่านกรรมวิธีทำให้อยู่ร่วมกันได้เสียก่อน แล้วค่อยเอามาปล่อยเวลาเดียวกันนะครับนำความรู้เกี่ยวกับมดแดงมาฝากกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ